สวัสดีค่ะ มีข่าวการเมืองมานำเสนอ ภูมิธรรมสั่งอธิบดีกรมที่ดินแจงให้ชัดภายใน 7 วันปมไม่เพิกถอนที่ดินเขากระโดงตามคำสั่งศาล วันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ที่กระทรวงมหาดไทย นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายก กล่าวถึงความคืบหน้าการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบกรณีที่ดินเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีปัญหาทับซ้อนที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยนายภูมิธรรมกล่าวว่า ตนได้ส่งจดหมายไปตั้งแต่วันพุธหรือวันพฤหัสบดีสัปดาห์ที่แล้วให้นายพรพจน์ เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดิน ชี้แจงภายในเวลา 7 วันว่าเหตุใดจึงเปลี่ยนแปลงคำสั่งของศาลปกครองและศาลฎีกาหากภายใน 7 วันไม่มีความชัดเจน ตนก็จะเซ็นตั้งคณะกรรมการได้ทันที โดยตนให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยพิจารณาดูว่าคณะกรรมการจะต้องประกอบด้วยใครบ้าง ซึ่งเป็นไปตามกฎหมาย ซึ่งเรื่องนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคลางแคลงใจและมีความไม่สบายใจรวมถึงเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนจำนวนมาก ฉะนั้นจึงได้เตรียมการที่ต้องการทำให้เรื่องนี้เกิดความชัดเจน ถ้าชัดเจนสังคมก็จะเกิดความสบายใจ ซึ่งต้องไปถามว่าเหตุผลใดจึงไม่ดำเนินการตามคำสั่งของศาลโดยเฉพาะคำตัดสินของศาลปกครองและศาลฎีกา เมื่อถามว่าเรื่องนี้จะกระทบต่อตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดินด้วยหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าขึ้นอยู่ที่ปัญหาหากทำสิ่งที่ดีก็ไม่มีผลกระทบ แต่หากไปทำอะไรนอกกรอบหรือนอกความจำเป็นหรือไปเอื้อประโยชน์ต่อใครก็จะมีผลกระทบแน่นอน เมื่อถามว่าจะถือโอกาสสางคดีที่ดินอันพายด้วยใช่หรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่า จะดำเนินการทุกคดีไม่มีข้อยกเว้นโดยจะดำเนินการทั้งสองคดียืนยันว่าอะไรที่คลางแคลงใจจะเคลียร์ให้หมดทุกประเด็น เมื่อถามถึงการแบ่งงานรมช.มหาดไทยนายภูมิธรรมกล่าวว่า วันนี้จะเจอรัฐมนตรีช่วยทั้งสองคนหากพูดคุยกันจบก็จะแบ่งงานกันแล้วเสร็จ แต่คร่าวๆก็ดูกันล่วงหน้าแล้วว่าใครจะกำกับดูแลกรมอะไรบ้างโดยดูที่ความเหมาะสมและความสามารถซึ่งตนเป็นคนที่ไม่ค่อยห่วงงานขณะที่กรมที่ดินตนจะไม่ดูแลเอง เมื่อถามว่าจะมอบหมายให้นายเดชอิศขาวทองรมช.มหาดไทยดูแลกรมที่ดินเองใช่หรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่ายังไม่ทราบขอพูดคุยกันก่อน ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ